วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer กันอีกแล้วนะครับผม ก็อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์นะ ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับ เอ่อ ช่วงนี้แม่งรู้สึกแบบเกมมันเงียบๆนะทุกคน ผมว่ามันดูเงียบๆแปลกๆนะช่วงนี้นะครับ สถานการณ์เกมเราตอนนี้แม่งเงียบๆ อืม ผมกำลังหาวิธีทำ combo ใหม่ๆอยู่นะ ก็บางทีมันต้องใช้เวลาไง บางทีมันเล่นไม่ได้ทุกเกมดูดิ ไอเทมแบบเนี้ย เนี่ยทุกคนดูดิ ได้ก่อนสะท้อนเนี่ยผมก็ต้องยอมแพ้อีกเห็นปะ คือมันแบบมันบางทีมันก็เบื่อการยอมแพ้อะแต่มันต้องยอมอะ เพื่อมีชีวิตรอดต่อไปในอนาคต เข้าใจปะคือถ้าเราไม่ยอมเราก็เหมือนหมูในอวนที่ให้เขาตบเราอะ แบบว่าอุดอูดอะไรอย่างเงี้ยครับอุดอูดเลยนะ อืม โอเคหน้านี้เรายังไม่ต้องล็อกไว้นะครับเราปล่อยไปก่อนนะหน้านี้แบบ มันยังไม่ค่อยมีอะไรนะพูดกันง่ายๆเลย ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค อืม ต่อเนื่องสองครั้งต่อเนื่องสองครั้ง ต่อเนื่องสองครั้ง โอเคฟอเรนติโนเดี๋ยวเราซื้อฟอเรนติโนกับดาซี่นะครับตอนนี้ โอเคมันต้องซื้อแบบนี้อีกแล้วนะ combo ทุกอย่างมันคือทุกอย่างอะ carano มันเดินทางแบบ คือมันจะเดินเกมเหมือนเดิมตลอดเว้ยแต่ว่าสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมคือการแก้เกมตอน late game ครับต้นต้นเกมอ่ะมันจะดูไม่ค่อยมีอะไรครับผมเล่นผมก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะ แบบจังหวะแบบมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นนะครับ เอาจริงๆ คือเหมือนเราหมดแบบหมดความหมดหมดความตื่นเต้นแล้วอะ โอเค ย้อนตึ๊บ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 ขึ้นเวลตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 กดสะท้อนฟอเรสอ่ะชึบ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บขึ้นเวลเลยครับตึ๊บตึ๊บ เห็นไหมผมเล่นเกมไวแล้วนะ ผมจะเน้นเกมแบบปึ๊ดปึ๊ดปัดปัดเลยนะรอบนี้นะครับ โอ้โหหนัก อย่างนี้หนักซื้อหนักซื้อซื้อหนักซื้อซื้อกูได้สะท้อนสองชิ้น กูได้สะท้อนสองชิ้นแล้วกูจะเล่นยังไง ตานี้แม่งหนักสาสาหัสเหลือเกินชีวิต หนักจริงอันเนี้ยหนักจริง หนักจัดจัดหนักจัดจัดตอนนี้คือหนักมากครับ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยอะตอนเนี้ย จริงทุกคนตอนนี้สถานการณ์ผมแม่งคือหนักหนักมากๆนะ อืมเอาไงดีวะ สถานการณ์เราก่อนสะท้อนสองชิ้นนะครับผมก็ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเว้ยเอาจริงๆอะ ไปไม่เป็นจริงครับ อืมไกอากับตายเกิด กับฟ้าไกอาแล้วกันผมผมมองภาพรวมนะ ผมมองภาพรวมนะครับว่ามันจะต้องไกอานะ โอเคประมาณนี้ก็ โอเคได้ตัวมาประมาณนี้ขึ้นเวลต่อนะครับ ผมแพ้ต่อเนื่องมาสี่ครั้ง ก็แพ้อีกได้ครับไม่ไม่ได้ซีเรียสนะก็ปล่อยมันเป็นไปตามเกมเลยนะครับตอนนี้ ปล่อยมันไปตามเกม โอเค แพ้ได้ชนะได้ แพ้ได้ชนะได้แพ้ได้ชนะได้แพ้ได้ชนะได้ครับ แต่แพ้ดีกว่ารอบนี้ จริง สวย สวยโอเค ยาวๆทุกคน ผมปล่อยเลยนะผมปล่อยยาวๆเลยนะผมจะไม่รู้สึกรู้สารู้เสรู้สารู้โกรู้เก๋อะไรแล้วนะครับ จะปล่อยจอยไปเลยนะรอบนี้นะ ปล่อยใจจอยๆครับ อืมก่อท้อนสองชิ้นเอาว่าเอาผมไม่อยู่หรอก แค่ก่อท้อนสองชิ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะอาละวาดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะยอมแพ้สิบรอบแล้วอาละวาดแล้วนะทุกคนคือผมจะแสดงพลังที่แท้จริงของยอนเทลเอ้ย ของเทพเทพยอนให้ดูครับ เฮ้ยสาม demon ตานี้เล่นได้ปะวะอ๋อมีคนเล่นยอนเล่นไม่ได้ละ ชิบหายแล้วมึง แพ้อีก เอาเข้าไปเอาเข้าไปอีกเอาหนักเข้าไปอีกทีนี้ ทั้งตัวทั้ง item หนักเข้าไปอีก นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้นะยอนสองดาวผมไม่ทำนะเว้ย เออผมไม่ทำยอนด้วยสองดาวอ่ะผมรู้ว่าผมต้องควรจะต้องทำอะไรนะครับตอนเนี้ย นิ่งไว้ทุกคนยอนสองดาวเราไม่ทำเรานิ่งเอาไว้ เราทำตอนนี้แหละเราทำตอนที่แม่งเริ่มเกมไปแล้วนี่แหละครับ คือเราต้องการจะแพ้เว้ยไม่ได้ต้องการชนะนะณตอนเนี้ย มันก็แพ้หนักเกิน โอ้โหบทจะแพ้ก็แพ้แบบหนักอ่ะโอ้โหโอเคครับเหลือเลือดสี่สิบเก้านะ อ่าที่หนึ่งเลือดร้อยเล่นเล่นอ๋อที่หนึ่งสองโบเคนไอ้เหี้ยโอ้โหที่หนึ่งไม่เอาเรื่องอ่ะเนี่ย เราเจอบ้านแรกเราอาจจะสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะได้ตัดเลือดหรือเปล่านะครับโอเคประมาณนี้ไปก่อนนะ ซีเนียลซื้อไว้ก่อนก็ได้ซีเนียล ยังไม่มีอะไร confirm ว่าเราจะเล่นนู่นเล่นนี่ได้นะครับ อืม สถานการณ์ก็โอเคนะครับตอนนี้ โอเค อืม โอเค ออฟมาใจกับสมุดเขียว เอาอะไรดี ถ้าในสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหม ถ้าในสถานการณ์ณตอนนี้เลยนะ อืม สมุดเขียวกับออฟมาใจเหรอสมุดเขียวให้ซีเนียลสะท้อนให้ซีเนียล ประมาณนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เราจะทำย้อนสามดาวได้ง่ายขึ้นด้วยนะรอบนี้ โอ้ easy easy ทุกคน ตอนนี้ easy easy นะแพ้ได้ชนะได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเผื่อผมทำทรงทำเซนอะไรเพิ่มเติมนะโดนสองโบกไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซีเรียสนะโดนสองโบกก็โดนนะรอบนี้ โดนก็คือโดนนะครับเราทำใจโดนไปแล้วนะสองโบเคนนะครับ มันจะโดนมันก็ช่วยไม่ได้อะ โอ้แต่งานนี้ไม่ค่อยจะดีแล้ววะ ยอนแม่งยิงไม่ค่อยเข้าแต่ไม่เป็นไรครับแพ้ได้อีกรอบหนึ่ง อืม ไม่มีกรงเล็บไม่มีตัดเลือดแพ้แปดรอบ จบรอบนี้ผมต้องขึ้นเวลแปดแล้วนะ โอเคก็เป็นตายเกิดใช่ปะ อ่าแบบนี้เอาเป็นตายเกิดดีกว่าตายเกิดยอนอันนี้ยอนนะครับแล้วก็ขาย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 แล้วก็ขึ้นเวลนะ ก็ลงเป็นบีดไปก่อนโอเคแล้วก็มียอนอีกตัวหนึ่ง ขายสองตัวนี้ขึ้นเวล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 โอเค ทีนี้ก็โล ได้นาคอสเปต้า อันนี้ขาย ขาย เล่นนาคอส ขายอีกตัวหนึ่งโลได้นาคอสโลได้ดีแลก ทำบั๊กได้นะครับก็จริงๆต้องทำบั๊กแหละแต่ว่า ทำไม่ทันครับก็ แย่หน่อยนะตอนนี้ก็เล่นยอนสามตัวไปก่อน รั่วปะทุกคนว่ารั่วไหมยอนสามตัวเนี่ย ผมว่าอันนี้รั่วนะยอนสามตัวเนี่ย อันนี้อันนี้รั่วเลยอ่ะรั่วจัดเลยนะยอนสามตัวนี้รั่วจัดเลย จริงๆเราต้องเอาสมุดเขียวให้นาคอสอันนี้แพ้ได้ครับแพ้แพ้ไปเลย อืมแพ้ไปเลยครับ หมดเนี่ยผมหมดโควต้าแพ้แล้วนะหลังจากนี้ผมจะแพ้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ อืมโอเคก็ทำบั๊ก ลงนาคอสอีกตัวหนึ่งซื้อโอเมน ก็โลได้ยอนสองดาวใช่ปะ นี้ซื้อแล้วก็เอาออกปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บ ชึบได้กบ อืมลงกบ ลงหมึก แค่นี้ก็โอเคแล้วปะ อ่าอันนี้หมึกสมุดเขียวอันนี้ก็ได้นะ ก็เซนสองตัวโอเคประมาณนี้ อืมโอเคสวยงาม ทีนี้ก็ขายขายขาย ขายตัวให้มันแบบ balance นะครับมันจะได้พอดีนะ จะได้เล่นง่ายๆนะครับทีนี้เราก็รอขึ้นเวลอย่างเดียวนะน่าจะง่ายแล้วนะต่อจากนี้นะ อ๋อผมลืมสิ่งสำคัญไปนี่หว่า อืม โอเค สะท้อนอีกอันหนึ่งเนี่ยผมว่าให้ยอนสองดาวเราเลยก็ได้นะ มันจะได้แบบดูแบบโหดๆหน่อยอันนี้ขายนะครับเพื่อทำเงินยี่สิบบาทเพื่อเอาดอกเบี้ยนะทีนี้เราจะไม่โลโลตัวอะไรแล้วนะครับเราจะทำการ รอจบรอบสิบรอบสิบห้าตีคลิปเสร็จเราค่อยโลอีกทีหนึ่งนะเพื่อหายอนสามดาวนะครับ เนี่ยยอนมันก็จะมาเรื่อยๆอันนี้อันนี้เราตัดสินใจล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมน่าจะโลยาวๆเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ายอนสามดาวมันคือทางรอดสุดท้ายของผมแล้วนะถ้าผมไม่ได้ก็คือเรียบร้อยนะครับ โอเคไป สวย เออได้อยู่เป่า สวยงามครับเรียบร้อยดีรออะไรอ่ะแตกเออ เออสวยงาม ผมบอกแล้วผมล็อกไว้แล้วตอนนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เออเนี่ยผมก็ล็อกไว้อีก ล็อกไว้อีกจบรอบนี้ผมก็ค่อยซื้อทีเดียว เรื่อยๆครับ อืม โอเค บัตรอัพดาวอ่ะทุกคน แม่งพอดีเกินเอาจริงเราจะอัพยอนก็ได้นะครับรอบนี้นะ ทุกอย่างแม่ง perfect ว่ะมัน perfect เกินไปอ่ะ จริงๆ คือถ้าเราไม่เจอม้าเราก็อัพยอนได้ครับเกมนี้แม่งเข้าทางเราแบบเต็มกระทงเลยนะ โอ้แต่ถ้าแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะต้องอัพนะครับ มายอนสามเนี่ยแม่งมาให้เองเลย คือตัวไหนมันจะมามันก็มาให้เองนะครับเราไม่ต้องไปแบบค้นคว้าหาข้อมูลอะไรให้มันเพิ่มเติมมากความนะ โอเค ทีนี้แหละรู้เหลืองรู้เหลืองครับอย่างนี้รู้เหลือง อันนี้อันนี้ไปไว้ฝั่งนี้ก่อน โอเค ประมาณนี้ อืมประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขึ้นเวลเดี๋ยวผมจะขึ้นเวลนี่ต่อเลยนะขึ้นเวลเก้านะครับ ก็คือเก็บเงินให้ได้สี่สิบบาทแล้วก็ค่อยๆไล่ๆขึ้นขึ้นเวลไปเรื่อยๆนะ เพราะผมตอนนี้ผมมีเกาะสะท้อนอยู่ผมไม่กลัวใครนะครับใครยิงผมก็โดนสะท้อนผมไปด้วยนะ ดูดิยอนสามดาวนี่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 เป็นไงอะรู้จักป่ะพลังยอนสามอะ มันโกงอย่างเงี้ยนะยอนอะผมบอกให้ต่อให้มันไม่มีกรงเล็บอะมันก็แบบเอาเรื่องเอาราวอะตัดเลือดเถอะมา ถ้าตัดเลือดได้ปิดกล่องเลยฝังเลยฝังดินเลยครับ ตัดเลือดปิดกล่องฝังดินเลยนะตอนนี้ โอ้โหจบแล้วหินบีด จบเจ้าไม่เล้าหรือเลยแบบนี้ เออหินบีดมาแบบนี้ผมก็ไม่รอซอสแล้วครับ ผมกำลังตอนเนี้ยในหัวผมแม่งกำลังคิดว่า จะทำตัวอะไรสามดาวดีวะให้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เอาอันนี้ออกใช่ป่ะลงตัวนี้ก็ได้ ได้ดูแบบเก่งกาจมีความสามารถหน่อยเว้ยอันนี้ก็ เออเต็มเครื่องแบบเนี้ย สวยครับยาวๆทุกคน สามเมตรมีหมึกอีกโอ้โห มันจะ perfect อะไรได้ขนาดนี้วะจริงๆ หาแค่ฉีได้อะผมว่าผมอาจจะทำฉีสามด้วยนะรอบนี้ถ้าเกิดผมมีโอกาสนะครับ ผมทำฉีสามดาวแน่นอนนะบอกไว้เลยนะ โอเค โอเค ฉีสามดาวได้ปะวะฉีเหลือกี่ตัววะเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าฉีมันเหลือประมาณกี่ตัวเราจะได้รู้ว่าเราแบบ ควรจะทำอะไรยังไงนะครับ อันนี้ละ ฉีฉี เอ่อฉีเหลือเก้าโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอดูนะครับว่าผมจะได้ทำฉีสามดาวไหมนะก็การที่เราจะทำตัวสามดาวเนี่ยคือเราต้องเก็บเงินสี่สิบไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยเยอะๆมันจะได้มีเงินในการโลตัวที่เยอะขึ้นนะ แต่เอาจริงในสถานสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเกิดผมเหลือเลือดแค่นี้นะผมว่าถ้าจะเจอม้าเนี่ยผมอัพม้าใส่สมุดเขียวตายเกิดให้มันเล่นดีกว่าจริงๆ สถานการณ์เราจะดีขึ้นอีกนิดนึงนะ เออโอเค นาคอสโดน stun นะครับแต่ไม่เป็นไรนะนาคอสผมต้องตั้งใจให้มันไปตายอยู่แล้วล่ะมันก็เหมือนบีดตัวหนึ่งอะตอนนี้นาคอสผมอะ easy easy ครับทุกคน easy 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 เป่าเออสวย เอาดิเอาดิเออไหวเปล่า หลบดิเออหมดโหตานี้ตัดเลือดไม่ออกด้วยเอาเรื่องเอาราวจัด ยาวๆเลยว่ะทุกคนผมแม่งไม่มีตัดเลือดอะแต่ยอนผมแม่งเอาเรื่องอะบอกเลย มาเหลือกี่ตัวแล้ววะเช็คก่อน มาเหลือเก้าโอเค ใจร่มๆทุกคนปล่อยจอยนะตอนนี้ผมปล่อยจอยนะถ้าเกิดผมได้ม้าสองดาวแล้วจะตัดเลือดให้ยอนนะผมจะเดินไปเซเว่นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูผลงานนะครับ ว่าเราจะไปได้ถึงไหนนะ โอเคโอ้โหแม่เปิดก็เท่านั้นแหละตอนนี้ไม่ได้รู้สึกรู้สาจริงๆ อ้าวเฮียแล้วมึง โอ้สบาย easy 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 bro ครับดูดิ easy ปะ โอ้โหเกมมัน easy อ่ะ เออกดตาใหม่ดีกว่ามั้งตานี้มันมันเหมือนมันมันจบไปแล้วอ่ะทุกคน เกมนี้มันมันจบไปสักพักแล้วครับเนี่ยขึ้นเวลยาวๆอืมหาลิเลียลงมาแทนแอสเซนกาใช่ป่ะหาม้ามาใส่บัตรรับดาว หาฉีมาทำเซนทุกอย่างจบครับโอเวอร์สเตรีย ตอนเนี้ย จบรอบนี้ปุ๊บผมจะขึ้นเก้าแล้วนะเพราะผมจะหาลิเลียหาม้ามาเสริมนะครับ นาคอสเหลืออยู่กี่ตัววะโอ้นาคอสเหลือศูนย์เลยเหรอ คนนิยมใช้นาคอสกันเยอะนะแต่ว่านาคอสมันแพ้ทางยอนนะครับ ตัวที่แพ้ทางยอนอ่ะจะมี นาคอสแล้วก็ตัวอ่า นาคอสกับอะไรวะนาคอสกับมาลอดนะสองตัวนะครับที่มันแพ้ทางนะแบบหนักๆนะครับ ถ้ายอนมันมีไกอานาคอสมันทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนเหมือนกระสอบทรายอ่ะ มันแบบเหมือนเอาไม่ค่อยไหว โอเค โอเคคาโลก่อน จบ อย่างนี้จบแล้วโหจบเลยตอนนี้ โอ้โหตายแล้ว ตายตายตายแบบนี้ตายเลยแบบนี้แย่เลยแบบนี้แบบโอ้โหแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยทีนี้ โอ้ตาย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 แบบนี้แย่แบบนี้แย่ครับแบบนี้แย่เลย แบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วนะทุกคนรู้ปะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าแม่งเราสึกไปได้ตัวดีเข้าให้แล้วดีเนี่ยขายบั๊กแล้วผมอะ บัตรอัพดาวผมยังไม่ได้ใช้เลยนะผมว่าจะเอาไปใช้กับฉีนะครับ ฉีสามดาวอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะให้ผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเก็บเงินสี่สิบอีกรอบนึงก่อนนะ โอเค เกมนี้จริงๆมัน easy แล้วครับอ่ะอัพฉีเลยก็ได้ปะฉีเลยกี่ตัววะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนมีคนเล่นฉีปะ อ๋อเหมือนนาคอเหลือศูนย์โอเค บ้านนี้ไม่แตกด้วยโอ้แต่ละบ้านแข็งกันเกิน ตัดเลือดเออก่อนสะท้อน โอ้โหจบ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 ตอนนี้จบแล้วตอนนี้จบแล้วจบแล้วจบแล้วมันจบแล้ว ฉีเหลือเจ็ดตัวใส่บัตรเลย บูมติ๊กฉีดีกว่า บูมติ๊กฉี สะท้อนฉีแล้วก็โลโอเค ฉีอีกเออ เออเกมนี้ผมทำฉีจริงนะเนี่ยผมไม่ได้โม้นะ ผมได้ผมจะเก็บเงินหาฉียาวๆเลยนะครับผมจะไม่ขยับตัวอะไรเลยนะตอนนี้นะ สบายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วผมอะปล่อยจอยยาวๆนะตอนนี้ คือคือไม่ต้องทำอะไรแล้วครับคือแค่ปล่อยจอยก็พอนะตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำนะครับ เฮ้ยบางทีเกมมันง่ายไปมันก็อืม ดูดิมัน easy ขนาดไหนทุกคนรอดูดิ เออปล่อยจงปล่อยจอยก็ยังแบบมันยังยังชิวดูดิ ชิวเกินตาเนี้ยโอ้โหโอ้โหบ้านนี้อะไรวะเนี่ย สี่ขวานสามเดมีเหรอตึงไป โอ้โหไปตบบ้านเขาหลุดเลยโอ้ตาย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 นาคอสมาว่ะ เออฉีมาอีกแล้ว ฉีมาอีกแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออรอฉีก่อนรอฉีก่อน เหี้ยฉีแม่งจะสามดาวเหมือนกันนะนี่แต่ผมว่าทำไม่ทันแล้วว่ะทุกคนฉีมันมันมันไม่น่าทันแล้วนะเพราะว่ามัน มันเหลืออีกกี่ตัวที่เราต้องหาสี่ตัวใช่ป่ะเงินเราแม่งมียี่สิบ แล้วคนในคนแม่งเหลือเลือดกันอยู่แค่แบบสิบสี่เนี่ยดูดิ เนี่ยเขาวางแก้แก้แก้ไม่เป็นนะแต่ละบ้านเนี่ยถ้าที่ผมดูไม่ไม่มีบ้านไหนแก้แก้เป็นเลยนะครับผมแนะนำให้ดูช่อง NJS Gamer เลยนะใครใครที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าแบบจะได้แบบรู้ว่าต้องวางยังไงนะอันนี้คือคือวางไม่ดีเลยยังไงก็ชนะผมไม่ได้นะผมไม่ต้องขยับเลยทุกคนสังเกตดินั่งเฉยๆเลย เดี๋ยวผมไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเนี่ยปล่อยจอยนั่งกินขนมกุ๊บกุ๊บกุ๊บกับกิ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกุ๊บกักกัก บ้านไหนแตกบ้านนี้แตกแล้วบ้านนี้แตกแล้วเนี่ยจบแล้วรอบหน้าเขาเจอเจอสำรองผมสองบ้านอย่างเงี้ยผมก็ผมก็รวบแล้วบ้านทุกคนลองคิดดูดิ คือแค่นี้ผมก็รวบบ้านเขาแล้วนะเขาทำอะไรผมไม่ได้เลยนะครับมันง่ายเกินว่ะจริงๆโล โลฉี โล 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 อีกที่หนึ่ง ทำไมมันหามันหายากหาเย็นจังวะแค่ฉี่ตัวเดียวเนี่ย อืมดูดิทุกคนดูเกมมันจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้เชียแล้วไงแต่ไม่เป็นไรครับตาตันสวยงามฉี ฉีตาตันโอ้โหเฮียฉีแรงยังวะ damage สองหมื่นกว่า โอ้โห จี จี ครับ G โอ้โห จี จี อีสี่สี่เกมครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็กำลังจะขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีโรตีใส่ไข่สองบาทครับไปแล้วครับ ตอนนี้แม่งชิวเกินนะแต้มผมพันหนึ่งพอดีเลยนะเกมนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู แม่งเกมนี้มัน easy อ่ะเข้าใจปะมันจะโคตรจะ crazy เนี่ยมันพันพอดีโอเคครับเจอกันนะทุกคนไปแล้วครับ